สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Tormai Channel วันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่บ้านคุณตาคุณยายอีกหลังหนึ่งนะคะ พิพิธภัณฑ์นะคะ มันชื่อว่า Bobby Music House and Museum ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณยายนะคะ พาเดินทัวร์นะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าคุณยายเนี่ยซื้อตุ๊กตาประเทศอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะให้คุณยายพาเดินทัวร์ทั้งหลังเลยนะคะ เราอยากไปเห็นกันหรือยังคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
หลานสาว อืม
วันนี้คุณยายพอจะพาหนูเดินทัวร์บ้านได้ไหมคะ
ได้เลยลูกสบายมากบ้านยายเองนะลูกนะมาเข้าไปข้างในกันห้องนี้นะลูกห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่ยายจัดเอาไว้เป็นห้องส่วนหน้าเกี่ยวกับเรื่องของคริสต์มาสก็คือใครมาเนี่ยถ้าไม่รู้จักคริสต์มาสก็ห้องนี้แหละเป็นห้องที่รู้จักเรื่องของคริสต์มาสนี่ก็เป็นเทียนคริสต์มาสนะลูกนะก็มีตุ๊กตาต่างๆมีซันตาคลอสนะลูกนะเราก็หลุดมาห้องห้องต่อไปห้องนี้จะเป็นห้องจีนนะห้องจีนเนี่ยเบื้องต้นเลยเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีสิงโตหัวสิงโตหัวสิงโตเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เลยนะลูกสัญลักษณ์ของของคนจีนเนี่ยจะต้องมีสิงโตนะจากสิงโตเราก็จะมีเอ่อที่เกี่ยวกับเทพเจ้าของของของคนจีนกับฮกลกซิ่วนะลูกนะอันนี้แล้วก็มีชุดอันนี้ก็เป็นชุดงิ้วเป็นชุดงิ้วอันนี้เป็นชุดของฮ่องเต้นะลูกนะชุดฮ่องเต้ดูจากไหนก็คือมีสีเหลืองมีมังกรนะลูกนะ
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นชุดงิ้วแต่ว่าเป็นของนักแสดงที่เป็นผู้หญิงแต่ว่าเป็นนักรบหญิงนะชื่อว่ามู่หลานนะเป็นนักรบมู่หลานมีธงนะธงออกรบเนี่ยนะลูกนะอันนี้ก็เป็นชุดการแสดงงิ้วของอันนี้พระสนมใส่นะพระสนมก็จะมีหมวกที่เป็นหงส์อยู่ข้างบนนะเป็นก็เรียกว่าที่ประดับศีรษะมาถึงภาพนี้ภาพนี้เป็นภาพของใครเอ่ย
อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ ผักของ
พระนางซูสีไทเฮาพระนางซูสีไทเฮาซึ่งเป็นสตรีที่อยู่เบื้องหลังม่านไม้ไผ่ก็คือว่าบงการการครองราชย์ของจักรพรรดิจีนนะนี่เป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพลมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนอันนี้อันนี้รูปของใครรูปของพระสนมพระสนมกงฉือ
อ๋อ
พระสนมกงฉือนะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็มีพระนี่พระเจ้าคังซี นะกษัตริย์ของจีน นี่ใครเอ่ย นี่รู้จักไหมลูก
ไม่รู้จักค่ะ
นี่ เจ้าแม่พระแม่กวนอิม พระแม่กวนอิมนะลูกนะ เป็นที่เคารพบูชาของคนจีน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาจีนใช่ไหมลูก ที่กำลังสีซออยู่ พอมา มาตรงนี้ นี่ก็เป็น เป็นตู้ที่เราใส่พวก เอ่อ ตุ๊กตาจีนเนี่ยก็คือฮกลกซิ่วนะ มีพระแม่กวนอิมอยู่
อืม
นะ อ่ามาถึงนี้
ค่ะ
อันนี้มาถึงตรงนี้ นี่คืออะไร สมัยรู้ไหมลูก
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้คือหุ่นทหาร ถ้าแต่งอย่างเงี้ยก็เป็นนายพลนะ อันนี้เนี่ยยายเอามาจากเมืองจีน ที่จากเมืองซีอาน อันนี้หนักมากเลยนะ ต้องประมาณสิบคนยก เพราะว่าเป็นดินเผาที่หนักมาก นี่คือ นี่คือ ก็นี่ก็เป็นชุด ชุดการแสดงงิ้วของ ของนักรบผู้หญิงเหมือนกันนะลูกนะ นี่ก็เป็นชุดที่เขาเอาไว้แสดงนะ ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องประดับที่อยู่บนศีรษะของนักแสดง อันนี้เนี่ย เอ่อ ทำด้วยมือ เขาทำร้อยเองด้วยมือนะลูกนะ เป็นเครื่องประดับศีรษะนะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็เป็น เป็นที่ใส่คอ อย่างนี้ อย่างนี้ เวลาเขาใส่ประดับอย่างนี้นะลูกนะ อย่างนี้ อ่าส่วนอันนี้ก็เป็นที่ประดับศีรษะนะ ก็เรียกว่าอยู่บนศีรษะเรา มาถึงตรงนี้ อย่าพาตรงนี้ อันนี้เขาเรียกตะกร้าดอกไม้ อันนี้ตะกร้าดอกไม้ หรือภาษาจีนก็เรียกว่าพวยนะ
ค่ะ ค่ะ
รู้ไหมว่าเอาไว้ทำอะไร
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้เอาไว้สำหรับเวลาคนจีนน่ะเขาจะแต่งงานนะ เขาก็จะต้องมีการใส่พวกของสินสอดนะ พวก
ค่ะ
เงินทองของเครื่องประดับเนี่ย หาบ แล้วก็หาบเอาไปให้บ้านผู้หญิงที่เป็นเจ้าสาว
โอเคค่ะ
นะ มาตรงนี้อันนี้คืออะไร นี่ก็คือรองเท้า รองเท้าของพวกนักแสดงงิ้ว นักแสดงงิ้วเนี่ยก็จะใส่รองเท้าแบบต่างๆนะ ส่วนอันนี้รองเท้าคู่เล็กๆเนี่ย คู่เล็กๆอันเนี้ย อันนี้เป็นของผู้หญิงจีนสมัยโบราณนะลูก นี่นี่ผู้หญิงใส่นะ ไม่ใช่รองเท้าตุ๊กตานะ อันนี้คือคนจริงๆใส่ที่คนจีนผู้หญิงเขาจะถูกรัดเท้าตั้งแต่อายุสี่ขวบ เท้าเขาจะเล็กเท่านี้ แล้วก็ก็ใส่ถือว่าเป็นผู้ดีจีนสมัยก่อน แล้วก็ถึงจะมีผู้ชายมาขอแต่งงานนะ นี่ก็เรียกว่ารองเท้า ดอกบัว เนี่ยเขาเรียกรองเท้าดอกบัว คู่เล็กนิดเดียว เห็นไหม อันนี้ก็อายุจะร้อยปีนะลูกนะ ยายก็เก็บเอาไว้
คุณยายคะห้องนี้มีอะไรบ้างเหรอคะ
ห้องนี้นะคะ ส่วนนี้นี่นี่ดูอันนี้ นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเก๋ง เก๋งจีน
ค่ะ
อ่า อันเนี้ยอายุก็ร้อยปีนะ เป็นร้อยกว่าปีละ ยายก็เอามาใช้เก็บรักษาไว้ เครื่องพิมพ์ดีดสมัยโบราณ นี่ก็เป็นเครื่องพิมพ์ดีดสมัยโบราณนะลูกนะ
ค่ะ
มาตรงนี้ ห้องนี้ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดนตรีนะลูก แล้วก็มีตุ๊กตาต่างๆ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเปียโนโบราณนะลูกนะ เปียโนเนี่ยก็อายุประมาณร้อยยี่สิบปีนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่งตู้คริสต์มาสที่มีเอ่อตุ๊กตาเนี่ยอยู่ข้างใน เป็น
ค่ะ
เล็กๆนะลูกนะ
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเอ่อศิลปะที่เป็น อันนี้จะเป็นของ เอ่อ ของอังกฤษ
อืม
นะของนี้เป็นปูนปั้น อันนี้เก่ามากนะคะ อายุประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบปี เอามาเอาไหมมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับวิทยุ วิทยุ วิทยุโบราณ อันนี้ก็อายุประมาณสักเจ็ดสิบปีนะลูกนะ
ค่ะ
ก็ยังใช้ได้อยู่ นี่ก็เป็นตุ๊กตารุ่นเก่า อันนี้เป็นตุ๊กตาของประเทศฮอลแลนด์
อ่าค่ะ
นี่เครื่องแต่งตัวเนี่ยเป็นของฮอลแลนด์นะ นี่ก็เป็นภาพของฮอลแลนด์ ส่วนอันนี้ ตู้นี้เป็นตู้ของเล่นของยายเอง ตั้งแต่เด็กๆนะ เป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาแล้วก็ของเล่นสังกะสี นี่เห็นไหม อันนี้ของญี่ปุ่นนะลูก เป็นตุ๊กตาที่นั่งอบผมอยู่ เห็นไหม อยากจะเก็บไว้นะมานี้ นี่ก็จะเป็นทีวีโบราณนะ เล็กๆอันนี้เป็นของบริษัท
ค่ะ
Family นะ เทาไหม เทาไหมยังไม่เกิดเลยพวกเนี้ย เขาผลิตตั้งเนี่ย อันนี้น่าจะอายุสักสามสิบปีนะ เทาไหมยังไม่เกิด พวกนี้ก็อายุสักประมาณห้าสิบปีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ตุ๊กตาโมโจ้ลูกนะ
อืมค่ะ
ต่อมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องวิทยุ เป็นเครื่องเสียง อันนี้เป็นของอังกฤษนะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็อายุประมาณสักเกือบร้อยปีนะลูกนะ
ค่ะ
มาอันนี้ก็เป็นโทรทัศน์ โทรทัศน์รุ่นเก่าอายุสักประมาณ เจ็ดแปดสิบ ปี
อืมค่ะ
นะ อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาอันนี้เป็นตุ๊กตาเนี่ยของอเมริกา
ค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตุ๊กตาที่เขาเขาเขาเป็นเขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า limited เนี่ยคือว่า เนี่ยมีสามร้อยตัวทั่วโลก ตัวหนึ่งอะอยู่ประเทศไทยก็คืออยู่บ้านยาย
ค่ะ ค่ะ
เป็นเครื่องดนตรี อันนี้เป็นของอินเดีย อันนี้เป็นเครื่องดนตรีอินเดียนะลูกนะ ตัวนี้ก็น่าจะอายุสักประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบหกสิบ ปี อันนี้เป็นเครื่องดนตรีของยุโรปนะลูกนะที่เขาเรียกว่าฮาร์ปอันนี้เป็นเล็กหน่อยเขาเรียก
ค่ะ
baby harp อันนี้เป็นของฝรั่งเศส
ค่ะ อ๋อ
นะลูกนะ
ค่ะ
อ่า นี้ ส่วนอันนี้ อันนี้นี่ อันนี้นี่ สวย อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นออร์แกน แต่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
อันนี้เป็นออร์แกนลม ตัวนี้อายุ ร้อยยี่สิบ ปีเป็นของอเมริกา
ค่ะ
นะ แล้วก็เอายังยังเล่นได้อยู่ แต่ว่าไม่ให้เล่นละ เดี๋ยวเสีย เอาเก็บอนุรักษ์ไว้ นะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ อะไรเป็นอิเล็กโทน เป็นอิเล็กโทนเนี่ยรุ่นเก่าของอิตาลี อันเนี้ยเอ่ออายุประมาณ ห้าสิบ ปี ตัวเนี้ยก็จะเป็นรุ่นที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์อิเล็กโทนที่อิตาลีแล้วนะ
ค่ะ
ก็จะเป็น แกรนเปียโน แกรนเปียโนตัวนี้เนี่ยอายุ ร้อยสี่สิบ ปี
ค่ะ
เป็นของ ประเทศ เช็กรีพับลิก
ค่ะ
ของใครของบริษัทอันโตนิโอเพโตรซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตแกรนเปียโนเนี่ย เอ่อเก่าแก่ที่สุด ของยุโรป แล้วก็ทำแกรนเปียโนเนี่ยส่งทั่วยุโรปเลย อายุของของเอ่อบริษัทเนี่ยก็ สองร้อยสี่สิบ ปีขึ้นไปแล้ว นะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็น วิทยุรุ่นเก่าๆนะรุ่นเก่าๆพวกนี้อายุประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปีนะลูกนะรุ่นเก่าๆหมด
ค่ะ
นะคะ อ่ะแล้วพอดูนี่อะไรเอ่ย อันนี้เป็นกีตาร์ของเราเองของประเทศไทยของของวงคาราบาว
ค่ะ
อันนี้จะมีห้าสิบ
อืม
ห้าสิบตัวในประเทศไทยนี่ไง
ค่ะ
จะเซ็นชื่อไว้เรียบร้อยหมดแล้ว นะ มา ชุดนี้อันนี้ก็เป็นชุดที่เอ่อเป็นวงดนตรี อันนี้ของอังกฤษที่เรียกว่า
ค่ะ
Black Jazz Dance ชุดเนี้ยยายเอามาจากอังกฤษ
ค่ะ
นะ มา อันนี้ถามว่าอันนี้คืออะไร นี่ก็เป็นเครื่องดนตรีนะ อันหนึ่งเขาเอาไว้ อันนี้ของพวก พวก พวกแอฟริกา พวกอะไรพวกนี้เขาเล่นนะ เป็นเครื่องดนตรีของอีกแบบหนึ่งเป็นลักษณะของ การเป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
มันจะมีลวดลายสวยงาม อันนี้จะเป็นแบบนี่นี่ไวโอลินนะ อันนี้มันข้างในเนี่ยคือไวโอลิน
อืมอืม
ที่ใช้สีนะลูกนะ เออเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยไวโอลินอย่างเงี้ย อันนี้เป็นกล่องไม้เนี่ยหาไม่ได้แล้วนะ โบราณมาก อันนี้เป็นของยายเอง ยายเล่นไวโอลินตอนเด็กๆเนาะ
ค่ะ
มา อันนี้ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ย เครื่องเล่นจานเสียงสมัยโบราณ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นแล้วจานเสียงมัน เชยแล้ว แต่ว่ายายก็เก็บอนุรักษ์ไว้นะลูกนะ เครื่องดนตรีเขาเรียกว่าแอคคอร์เดียน
อืมอืม
เอาไว้อย่างนี้เล่นอย่างนี้นะ อันนี้เป็นของอังกฤษนะ
ค่ะ
อ่ะห้องนี้ก็จะมีเครื่องดนตรีอยู่เท่านี้นะลูกนะ